ปปช.เช็กบิล สมศักดิ์ อดีตขุนค้อน เร่งรีบสอดใส่ร่าง พ.ร.บ.นิรโทษกรรมสุดซอย สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักคณะกรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ หรือ ปปช.นายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงาน ปปช.พร้อมด้วยนายภูเทพ ทวีโชติธนากุล ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.ในฐานะรองโฆษกสำนักงาน ปปช.ร่วมกันแถลงข่าวถึงผลการดำเนินงานระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้คณะกรรมการ ปปช.มีมติชี้ข้อมูลความผิดนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร กรณีกล่าวหานายวรชัย เหมะ อดีต สส.สมุทรปราการ พรรคเพื่อไทย กับพวกรวม สี่สิบสอง ราย ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบในการเสนอและพิจารณาร่างพระบัญญัติ หรือ พรบนิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชน นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่า พฤติการของนายสมศักดิ์กับพวก ร่วมกันใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ทำผิดข้อบังคับในการประชุมสภาปี ห้าหนึ่ง หลายประการ เช่น มีการเร่งรีบให้ สส.ลงมติ และไม่ทำหน้าที่ส่งร่าง พรบฉบับดังกล่าว มีการโต้แย้งทักท้วงว่าการแก้ไขเพิ่มเติมร่าง พรบฉบับนี้ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงิน ต้องส่งให้หน่วยงานอื่นของรัฐพิจารณาก่อนหรือไม่ ไม่ทำหน้าที่ตามระเบียบข้อบังคับสภา เร่งรีบผลักดัน พรบนิรโทษสุดซอย โดยไม่ทำหน้าที่ของมติที่ประชุมสภา ว่าการขอแก้ไขเพิ่มเติม พรบดังกล่าว เป็นการขัดกับหลักการแห่งการร่างหรือไม่อย่างไร มีการเสนอมาตราหนึ่งเข้ามาตามหลักการต้องส่งเข้าที่ประชุมสภาพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่ส่งมานั้นขัดหรือไม่ขัด แต่นายสมศักดิ์ไม่เสนอ ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย เป็นการดำเนินการโดยมิชอบ คณะกรรมการ ปปช.จึงมีมติชี้มูลความผิดนายสมศักดิ์กับพวก ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือโดยมิชอบตาม พรบ ปปช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองหนึ่งสามทับหนึ่ง ปัจจุบันได้ส่งสำนวนไปยังอัยการสูงสุด หรือ อสส.เพื่อพิจารณาแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.